จ้าวันนี้เรามีต้มพะโล้นะครับไส้หมูจ้า ไส้ใหญ่เนี่ยจ้านี่ไส้ใหญ่หนาๆเลยนะครับนะ ไข่พะโล้ไข่พะโล้จ้ะนี่ต้มไว้กินหลายวันนะครับ ไส้หมูหนึ่งกิโลจ้านะครับ ไส้หมูจากร้านพี่แสงเทียนจากไส้หมูคุณภาพดี ส่งตรงจากเยาวราชนะครับ แล้วก็ไข่ก็เป็นไข่คัดพิเศษจ้ะ ไข่จากไก่สามสายพันธุ์นะฮะลาวไทยจีนพม่านะครับ สี่สายพันธุ์เลย <laughs> แถมแถมแถม มันร้อนจะพะโล้จ้ะเรามีไข่เจียวชะอมทอดนะครับ ไข่เจียวชะอม หอมๆจ้ะ สีสันสวยงาม ฟึบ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  ฟึบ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  ว้าว สุดยอดสุดยอด ก็มีเดี๋ยวทอดปลาทูต่อจากน้ำพริกกะปิจ้ะต่อด้วย ทอดปลาทูจ้ะ อืมกรอบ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  สีสันสวยงาม จ้ะต่อด้วยต้มจืดจ้ะเอามีทุกอย่างวันนี้ มีทุกอย่าง วันนี้เรามีข้าวผัดจ้าข้าวผัดกุนเชียงนะครับ สีสันสวยงาม กุนเชียงอร่อยเมืองพลพิสัยจ้าโลละสองร้อยยี่สิบนะครับสั่งได้จ้ะ วันนี้เรามีผัดเห็ดจ้าครับ ใส่ผักกาดขาวนิดนึงใส่พริกหน่อยนะฮะได้มีสีสันใส่หมูสับใส่ไข่จ้ะ อาหารเช้าจ้า วันนี้เรามีอ่อมไก่จ้านะครับ อาหารประจำชาติของเรา อ่อมใจ จ้ะ มีผักกาดซอมจ้านะครับแล้วก็ผักกาดขาว น้ำเยอะนิดนึงจ้ะน้ำผักมันออกนะครับ ผักกาดขาวผักกาดซอมแล้วก็ดอกหอมนะครับ จ้า อืม เอา พอได้กินจ้ะ ใส่เป็นแหลกนิดนึงนัวๆนะครับใส่ไก่หน่อยมีต่อนไก่ ออมด้วยจ้าออมจ้าตามเครื่องออมใส่ เรามี ผัดคะน้าน้ำมันหอยนะครับใส่หมูสับนะครับ คะน้าน้ำมันหอยหมูสับจ้านะครับ ใส่พริกเล็กน้อยเพิ่มสีสันเพิ่มรสชาติจ้ะ เรามีต้มจืดนะครับต้มจืดสาหร่ายหมูสับจ้ะแล้วก็ วุ้นเส้นนะครับลูกชิ้นด้วยนะครับ เอ๊ะใส่ผักกาดขาวนะโอ้ร้อนๆเลยจ้ะ เครื่องแน่นๆจ้าแน่นๆเลยนะครับ จ้ะทุ่มทุนสร้างจ้ะวันนี้ ลูกชิ้นหมูหนึ่งกิโลนะจ๊ะ จัดไปจ้ะ วุ้นเส้นสองตัน <laughs> ร้อนๆร้อนๆจ้ะสดร้อนๆครับ เช้านี้เรามี ผัดผักกาดขาวนะครับใส่ นี่ เต้าหู้ปลานะครับแล้วก็ หมูสับนิดนึงนะครับ น้ำผักออกจากน้ำเยอะ ผัดเต้าหู้ปลาผักกาดขาวจ้านะครับ มีปลาส้มทอดทรงเครื่องจ้าใส่ไข่นะครับ ก็มีพริกมีหอมมีกระเทียมจ้ะ กลับลายก็ได้มันสิเละนะครับ ปลาส้มทอดทรงเครื่องจ้า เช้านี้เรามีแกงเห็ดนะครับ อ๋อ ร้อนๆจ้ะร้อน พะโล้นะครับแล้วก็ วันนี้ใส่หมูกับเต้าหู้จ้าพะโล้หมูกับเต้าหู้นะครับ ใส่หมู หมูชิ้นนิดหน่อยนะครับนอกนั้นก็เป็นเต้าหู้จ้ะนะครับ ต้มไม่กินหลายๆมื้อจ้ะ มีพะโล้นะจ๊ะพะโล้